More than 100 people gathered outside a court in Ningbo City in South.
ประชาชนกว่า 100 คนรวมตัวกัน ที่หน้าศาลในเมืองหนิงโปทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีน มีคดีพิพาททางการแพทย์ที่เกี่ยวโยงกับเด็กน้อยคนหนึ่งถูกนำมาไต่สวน ทารกอายุ 5 เดือนเสียชีวิต ระหว่างการผ่าตัดหัวใจเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว ความสนใจของสาธารณชนยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้คดีนี้กลายเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ร้อนแรงที่สุดในสื่อสังคมออนไลน์ของจีน การสืบสวนพบว่ามีการประมาททางการแพทย์ แต่ดูเหมือนว่าคดีนี้จะซับซ้อนกว่าที่เห็น ทารกหญิงสวีหลัวซี หรือที่ชาวเน็ตจีนเรียกว่าหนูน้อยหลัวซี เข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลสตรีและเด็กมหาวิทยาลัยหนิงโป เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ศัลยแพทย์กล่าวว่าการผ่าตัดมีจุดประสงค์เพื่อแก้ไขความผิดปกติของผนังกั้นหัวใจห้องบนรั่ว เขาบอกกับครอบครัวว่าการผ่าตัดนี้มีอัตราความสำเร็จมากกว่า 99% อย่างไรก็ตาม หนูน้อยหลัวซีเสียชีวิตระหว่างการผ่าตัด รายงานการชันสูตรศพแสดงให้เห็นว่า เธอไม่ได้มีภาวะผนังกั้นหัวใจห้องบนรั่วชนิดผิดปกติ แต่เป็นชนิดทั่วไป การรักษามาตรฐานสำหรับภาวะนี้คือ การสังเกตอาการจนกว่าเด็กจะมีอายุ 1 หรือ 2 ปี บางกรณีอาจหายเองได้โดยไม่ต้องผ่าตัด และการผ่าตัดในวัยที่ยังเล็กเช่นนี้มีความเสี่ยงสูงกว่า ทำให้เกิดคำถามว่าการผ่าตัดนั้นจำเป็นจริงหรือไม่ นอกจากนั้น การชันสูตรศพยังพบแผลผ่าตัดขนาด 2.5 นิ้วบนร่างกายของหลิวซีที่ยังไม่ได้เย็บ ครอบครัวที่โศกเศร้าได้แชร์เรื่องนี้ทางออนไลน์ ทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ประชาชนและแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในสื่อสังคมออนไลน์ของจีน กรณีนี้ไม่ใช่ข้อพิพาททางการแพทย์ที่เกิดขึ้นครั้งแรก เนื่องจากจีนได้เปลี่ยนระบบสาธารณสุขให้ต้องหารายได้เองมานานหลายทศวรรษแล้ว กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ทางการจีนได้ลดงบประมาณสำหรับโรงพยาบาลของรัฐ และกำหนดให้โรงพยาบาลเหล่านั้นต้องหาเงินเอง ดังนั้นโรงพยาบาลของรัฐจึงดำเนินงานเหมือนธุรกิจมากขึ้น โดยให้ความสำคัญกับรายได้มากกว่าสุขภาพของประชาชน ตรรกะนั้นง่ายมาก การผ่าตัดมากขึ้น และการขายยามากขึ้น หมายถึงรายได้มากขึ้น มีกรณีมากขึ้นที่ผู้ป่วยร้องเรียนว่าโรงพยาบาลจัดให้มีการผ่าตัดที่ไม่จำเป็น หรือแพทย์สั่งยาที่มีราคาแพงที่สุด